ครึ่งหลังมิถุนายนนะคะมีดาวที่เป็นราชาโชคนะคะรวมทั้งดาวที่เป็นเกษตราธิบดีมาเพิ่มด้วยนะดังนั้นก็จะมีดาวดีถึง4ดวงนะคะสำหรับแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเนื้อหาแตกต่างกันไปว่าจะเป็นราชาโชคเรื่องไหนสำหรับชาวธนูไปอัปเดตกันได้ในคลิปเลยนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีธนูฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมก็รับฟังได้ท่านใดที่กดติดตามไว้แล้วนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะจะมีดาวที่เป็นราชาโชคนะคะ มีดาวพฤหัสดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็ดาวศุกร์นะนอกจากนี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็คือดาวพุธนะก็จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะหลังจากที่ดาวพุธเนี่ยมีความผิดปกตินะต่อเนื่องมาด้วยความอยู่กับคู่ศัตรูแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการเข้าภพอรินะทำให้เรื่องของการงานของชาวธนูนะคะ บางท่านมีความยืดเยื้อทางการงานนะมีภารกิจบางอย่างที่ยืดเยื้อค้างคานะคะสำหรับดาวพุธนะคะในหลังวันที่ 19 มิถุนายนนะถือว่า เข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะก็คือเล็งลัคนาแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยส่งผลดีกับชาวธนูนะคะดีขึ้นในเรื่องงานนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพุธนะก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกค้าด้วยนะคู่ค้าคู่สัญญาก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะเรียกว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีแต่ว่ายุ่งยากจุกจิกหรือมีอุปสรรคมาควบคู่นะคะสำหรับในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนการงานเรียกว่าปลอดโปร่งดีขึ้นนะคะใครที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารนะลูกค้ามีเข้ามาสอบถามมากขึ้นนะคะมีเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมนะที่คืบหน้ามีเรื่องของการเซ็นเอกสารหรือว่าได้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เกี่ยวเนื่องจากเรื่องการงานการค้านะคะสำหรับดาวที่ไปอยู่คู่กับดาวพุธนะคะเป็นดาวอาทิตย์นะเป็นราชาโชคนะคะดังนั้นชาวธนูก็จะมีดาว14นะคะเรียกว่าเล็งตัวตนของชาวธนูอยู่นะคะ ชาวธนูมีโอกาสที่จะได้ผู้สนับสนุนนะคะคู่ค้าคู่สัญญานะในลักษณะขององค์กรบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะหรือว่ามีความน่าเชื่อถือนะคะอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะหรือว่าเกี่ยวข้องทางการงานการติดต่อกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการงานการค้าของชาวธนูข้อมูลข่าวสารที่ได้รับในช่วงนี้นะคะเป็นประโยชน์กับชาวธนูในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการงานการเงินช่องทางผลประโยชน์ต่างๆสำหรับดาวศุกร์นะคะมีความเป็นราชาโชคเหมือนกันนะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับลาภผลนะคะไปเล็งภพเรือนการเงินนะดังนั้นชาวธนูก็อาจจะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นจากเรื่องของมรณะนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะลาภผลไปอยู่มรณะเรื่องการเดินทางไกลนะคะเรื่องต่างประเทศต่างแดนนะใครที่ทำงานส่งออกนำเข้านะคะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือการงานที่มีระยะทางการขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็ นำเงินนำทองมานะคะมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะคะใครที่อยู่ในแวดวงของสุขภาพนะหรือว่าความป่วยความเจ็บความตายก็อาจจะ ได้ลาภได้ผลจากการที่ดาวศุกร์มาเป็นราชาโชคในครั้งนี้นะคะ ได้รับผลทางตรงทางอ้อมนะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของข้าวของเก่านะไม่ว่าจะเป็นของมือสองนะคะการรีโนเวทการตกแต่งนะการเอาสินทรัพย์เก่าเดิมออกมาขายไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ดาวพระเกตนะคะเดือนนี้ไปกระตุ้นภพเรือนศุภะนะไปเล็งกับดาวการเงินของชาวธนูนะคะชาวธนูมีโอกาสที่จะได้เงินนะจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะหรือช่วงเวลานี้การเงินเนี่ยมาจากการทำอะไรร่วมกันหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะเรื่องของแวดวง connection นะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการขยับขยายการบอกต่อนะคะรวมทั้งอาจมีเรื่องของการลงทุนนะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนใกล้ตัวไม่ว่าเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะสำหรับดาวพระเกตในภพเรือนนี้นะคะกระตุ้นเรื่องของไอเดียความคิดจินตนาการนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องสร้างสรรค์นะคะก็จะมีไอเดียมากนะใครที่ไม่ได้ทำงานสร้างสรรค์ระมัดระวังเรื่องความฟุ้งซ่านนะคะ อาจมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นแบบด่วนๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภารกิจต่างๆนะหรือบางคนเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะสำหรับดาวที่มีกำลังไม่ค่อยดีเดือนนี้ก็มีเหมือนกันนะคะก็คือดาวอังคารนะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของ บุตรหลานบริวารภาระเลี้ยงดูนะคะเดือนนี้ไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะดังนั้นถือว่า มีรายจ่ายค่าใช้จ่ายนะมาเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียการมีภาระรายเดือนนะหรือเรื่องของการอุปถัมภ์คนอายุน้อยนะคะนอกจากนี้นะเรื่องของการใช้เงินไปกับการลงทุนต่อยอดต่างๆก็อาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งในเดือนนี้ของชาวธนูนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะของชาวธนูยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนปุตตะนะก็ถือว่า ส่งผลดีนะคะในเรื่องของสินทรัพย์นะเป็นหลักนะเนื่องด้วยชาวธนูนะคะมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะรวมทั้งดาวพันธุก็เป็นดาวเดียวกันนะคะยังคงได้ประโยชน์นะได้เรื่องของความโชคดีเกี่ยวเนื่องจากเรื่องสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะใครทำงานในแวดวงหรือเกี่ยวข้องเนี่ยยังได้รับผลดีต่อเนื่องนะคะเรื่องของการได้ประโยชน์จากครัวเรือนนะการใช้งานหน้าร้านต่างๆนะคะการมีสินทรัพย์เพิ่มไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะบ้านช่องบ้านเรือนนะคะรับภาพรวมนะคะถือว่าเดือนนี้ดวงดาวจรที่เป็นรายเดือนนะคะเดินหน้าจากภพเรือนปัญหาอุปสรรคมากขึ้นนะคะมีจังหวะที่ดาวคู่ดีๆส่งผลถึงลัคนาคือส่งผลถึงตัวตนของชาวธนูนะคะช่วงเวลานี้นะการพูดจาการโน้มน้าวการไกล่เกลี่ยนะคะหรือว่าพูดคุยเพื่อให้ได้ผลประโยชน์หรือว่าชักชวนให้เกิดการซื้อขายต่างๆนะถือว่าโดดเด่นสำหรับชาวธนูนะคะเพราะว่าดาวพุธเล็งลัคนาแล้วก็มีความเป็นเกษตรดังนั้นนะเรื่องของวาจานำพาโชคลาภนะคะไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของการคิดอ่านนะการสื่อสารต่างๆนะคะเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับชาวธนูในเดือนนี้ในการได้โชคลาภรวมทั้งแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะบรรยากาศครัวเรือนเดือนนี้นะคะชาวธนูได้พึ่งพาคู่ครองมากขึ้นนะเนื่องจากดาวการงานนะคะไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ภาระต่างๆนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนดีขึ้นนะจากเรื่องของคู่ครองเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะเรื่องของดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครองด้วยนะคุณมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญารวมไปถึงใครที่ทำงานกับคู่ครองนะคะก็มีโชคมาจากด้านนี้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องบุตรหลานบริวารนะถือว่ายังเป็นดวงดาวที่มีกำลังไม่ดีไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะชาวธนูจะต้องมีภาระนะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกับเรื่องบุตรบริวารอาจเสียเงินเพราะคนอายุน้อยนะคะหรือว่ามีภาระอุปการะเลี้ยงดูนะเรียกว่ามีความวุ่นวายหรือเสียเงินไปกับเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะสำหรับชาวธนูที่เป็นโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะเดือนนี้ดาวพระเกตนะคะจะไปกระตุ้นดาวการเงินในภพเรือนเพื่อนฝูงแวดวงสังคมนะคะเป็นเหตุให้คุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการใช้เงินไปกับกลุ่มเพื่อนนะคะหรือว่าลงทุนร่วมกันหรือมีกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมบ่อยนะคะ อาจมีเหตุให้เดินทางระยะสั้นระยะไกลบ่อยขึ้นนะเนื่องด้วยธุระปะปังการค้าการงานนะคะหรือบางคน มีเรื่องของการเดินทางเพื่อความเพลิดเพลินร่วมไปกับเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีก็ก่อเกิดความก้าวหน้านะในเรื่องแวดวง connection นะคะใครที่ทำงานสายเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะงานออนไลน์มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดเรื่องของไอเดียความคิดใหม่ๆก็ส่งผลให้เรื่องของผลงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการสื่อสารการให้ข้อมูลทางการงานการค้าที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆมีความคืบหน้านะคะ ระมัดระวังเรื่องความกังวลใจหรือลำบากใจเกี่ยวเนื่องกับเรื่องผลประโยชน์นะคะเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะหรือว่าคนใกล้ตัวนะคะมาเกี่ยวข้องเรื่องการเงินผลประโยชน์ปะปนอยู่ได้บ้างนะคะการลงทุนช่วงนี้นะคะต้องใช้ความรอบคอบการพิจารณาสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะเนื่องจาก ดาวที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรนะคะยังคงมีกำลังเป็นนิดนิดแปลว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะซึ่งอาจจะส่งผลให้อยู่ในช่วงลงทุนอย่างเดียวนะยังไม่ได้กลับคืนมานะคะหรือว่าการทำกิจการหรือลงทุนตามความคิดหรือไอเดียแปลกใหม่ที่อยากทำนะอยู่ในสภาวะที่ยังไม่เห็นผลชัดเจนนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะมีดาวอยู่ในภพเรือนมรณะถึง2ดวงนะคะก็คือดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องความขยันขันแข็งนะคะและเรื่องของอาหารการกินนะระบบย่อยต่างๆนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้ชาวธนูอาจจะเป็นจังหวะที่ระมัดระวังเรื่องความสะอาดของอาหารนะคะเรื่องของความขยันขันแข็งช่วงนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยนะอาจเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพนะหรือว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมภูมิอากาศส่งผลให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากนักนะมีปัญหาเรื่องของความแข็งแกร่งลดลงนะคะเรื่องของการใช้พละกำลังได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะซึ่งลักษณะนี้เป็นดาวจรเช่นเดียวกันนะคะจะดีขึ้นประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับดาวราชาโชคหลายๆดวงนะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะเรียกว่าไม่ได้อยู่แช่นานนะคะก็เป็นจังหวะที่โดดเด่นของชาวธนูเรื่องความคืบหน้าทางการงานนะคะมีความรับผิดชอบหรือประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้นะคะมีความคืบหน้าเร็วกว่าที่ผ่านมานะคะส่วนโชคลาภในเรื่องรายรับผลประโยชน์นะคะจะได้มากได้น้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักด้วยนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากช่องทางในเรื่องของสะพานบุญนะซึ่งเป็น ผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะอำนวยความสะดวกให้กับกัลยาณมิตรชาวธนูนะคะ ช่วงนี้ใครอยากทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ อยากทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้นะณช่วงเวลานี้ก็มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ